ดูแล้วไม่สงบสมชื่อที่ตั้งไว้นะคะสำหรับปฏิบัติการขอคืนพื้นที่ของศรส.ที่เรียกชื่อว่าคืนความสงบให้พื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะจากปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ในวันนี้นะคะได้เห็นว่า มีเพียงจุดเดียวเท่านั้นค่ะที่ไม่เกิดความรุนแรงขึ้นก็คือการขอคืนพื้นที่ที่กระทรวงพลังงานค่ะ
เป็นครั้งที่2ในรอบ5วัน ที่ศรส.ใช้ปฏิบัติการที่เรียกว่าคืนความสงบให้กรุงเทพ
เมื่อพี่น้องเราวาง
ศรส.วางแผนปฏิบัติการคืนพื้นที่รวมทั้งหมด5จุดคือรอบทำเนียบรัฐบาลกระทรวงมหาดไทย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย กระทรวงพลังงาน รวมทั้งหน้าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
เตรียมพร้อม ขอบคุณลูกหลานมาก
การขอคืนพื้นที่หน้าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเน้นไปที่การเจรจา ไม่ปรากฏภาพกำลังตำรวจจำนวนมากในลักษณะกดดันผู้ชุมนุม การเจรจาระหว่างตำรวจกับพระพุทธอิสระทำให้เห็นการเคลื่อนย้ายยางรถยนต์กระสอบทรายแท่งปูนแบรีเออร์และสิ่งกีดขวางอื่นๆออกจากถนนแจ้งวัฒนะ เพื่อเปิดทางให้คนทั่วไปใช้สัญจรผ่านได้และเพื่อให้ข้าราชการจำนวนหนึ่งเข้าทำงานได้ง่ายขึ้น เวลาใกล้เคียงกันตั้งแต่เช้าตรู่ตำรวจควบคุมฝูงชน9กองร้อยเข้าปิดล้อมหน้าสำนักงานใหญ่ปตท.และกระทรวงพลังงาน กำลังส่วนหนึ่งถูกแบ่งให้ขึ้นไปคุ้มกันและสังเกตความเคลื่อนไหวอยู่บนสะพานลอย ขณะที่ด้านหน้ากระทรวงพลังงานตำรวจควบคุมฝูงชนจัดแถวเตรียมพร้อมเพื่อปฏิบัติการตามคำสั่งขอคืนพื้นที่กระทรวงพลังงานจากกลุ่มที่ใช้ชื่อว่ากองทัพประชาชนและเครือข่ายปฏิรูปพลังงาน การเข้าพื้นที่ในจุดนี้ไม่เกิดการขัดขวางแกนนำ2คนกาดและผู้ชุมนุม144คนถูกควบคุมตัวขึ้นรถไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นแต่ตำรวจอ้างว่ายึดหลักฐานหลายชนิดได้จากพื้นที่การชุมนุมจุดนี้
สู่สังคม ให้นักเรียนสามารถเดินทางไปโรงเรียนได้ จึงขอให้
ขณะที่ผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่าเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ยืนอยู่หลังแนวกระสอบทรายบริเวณแยกมิสกวันถนนพิษณุโลก ประจันหน้ากับตำรวจชุดควบคุมฝูงชนที่จัดแถวเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการขอคืนพื้นที่มีระยะห่างไม่ถึง100เมตร และรอบทำเนียบรัฐบาลเป็นหนึ่งใน5สถานที่ที่ศรส.ประกาศส่งกำลังตำรวจเข้าขอคืนพื้นที่ในวันนี้ ผู้ชุมนุมจากเวทีราชประสงค์และเวทีปทุมวันเข้าสมทบทั้งสองฝ่ายตอบโต้กันผ่านเครื่องขยายเสียงก่อนจะถอยออกจากกันฝั่งละ50เมตร เพื่อให้ตัวแทนได้เจรจาร่วมกันเพื่อหาข้อยุติ แต่แกนนำคปท.ไม่รับข้อเสนอในรอบแรกและยืนยันจะใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญในการชุมนุมทางการเมืองแต่การเจรจาก็เกิดขึ้นในรอบที่2มีข้อตกลงร่วมกันให้ทั้งสองฝ่ายถอยห่างออกจากพื้นที่เผชิญหน้า และจะเจรจาในรอบที่3พรุ่งนี้ในเวลาเดียวกับที่เกิดการปะทะกันที่สะพานผ่านฟ้า สถานการณ์สะพานผ่านฟ้าตึงเครียดขึ้นเมื่อตำรวจเคลื่อนกำลังเข้าประชิดผู้ชุมนุมที่ใช้ชื่อว่ากองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณหรือกปท.ภายหลังการเจรจาล้มเหลวหลายครั้ง เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงเมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกา เสียงคล้ายปืนและระเบิดดังขึ้นต่อเนื่องการเผชิญหน้าของทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นกว่า 30 นาทีจนตำรวจถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปรวมตัวยังท้องสนามหลวง และปฏิบัติการขอคืนพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยประสบความล้มเหลว ศูนย์การแพทย์เอราวัณรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ 64 คน เสียชีวิต 4 คน
สองเนี่ย การใช้กำลังโดยใช้กำลังเข้าสลายต้องระมัดระวังเรื่องการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับเราอาจจะสลายได้เฉพาะวัตถุแต่ว่าสิ่งที่เป็นคนเนี่ยอาจจะยากนิดนึงต้องระมัดระวังตรงนี้นิดนึงแล้วก็ฝ่ายกปส.เองเหมือนกันว่าก็คิดว่าการที่กระจายอยู่หลายจุดอย่างนี้ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะสร้างความเป็นปึกแผ่นหรือเป็นพลังที่จะต่อสู้ต่อไปได้เพราะนั้นการรวมกันก็น่าจะเป็นจุดที่ดีแล้วก็สามารถที่จะยืนแล้วก็คุยกันได้แล้วก็สามารถที่จะเรียกร้องความต้องการตัวเองแล้วก็ไปสู่การเจรจาในอนาคตต่อไปคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
นักสันติวิธียังตั้งข้อสังเกตอีกว่าการกระจายเวทีและผู้ชุมนุมออกจากกันการชุมนุมที่ยืดเยื้ออาจกลายเป็นโอกาสที่สรส.เลือกใช้ปฏิบัติการขอคืนพื้นที่ และพลิกบทบาทจากการเป็นฝ่ายตั้งรับในครั้งก่อนเมื่อผู้ชุมนุมพยายามรื้อสิ่งกีดขวางและยึดพื้นที่ราชการมาเป็นฝ่ายรุกเพื่อยึดพื้นที่คืน